นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามภารกิจของชาวสงขลาที่หลายภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรทางทะเล และมีมาตรการให้กลุ่มคนทั้งรัฐเอกชนและประชาชนทั่วไปนั้นมีบทบาทในการดูแลรักษาทะเลจะนะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของทุกคนนะคะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ความสมบูรณ์และอยู่ดีกินดีของเราวันนี้ ขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารทางทะเลในสัดส่วนที่สำคัญ และการรักษาทะเลจะนะจึงเป็นภารกิจของคนทั้งจังหวัดสงขลาเพียงแต่วันนี้คนทะเลจะนะขอลุกขึ้นมาเพื่อเป็นผู้นำในการรักษาทะเลด้วยมาตรการที่เจริญก้าวไปข้างหน้า
ปฏิญญาการปกป้องพื้นที่ผลิตอาหารทะเลจะนะ โดยเครือข่ายรักทะเลจะนะ หน่วยงานราชการ และภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา ประกาศรวมกันเพื่อจะอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่นี่ ในงานอโบยหมาเลจะนะร้อยจาน หัวใจสำคัญของปฏิญญานี้คือประชาชนและหน่วยงานราชการจะพยายามสร้างกลไกหาวิธีทำงานด้วยกันในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลจะนะ เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารของภูมิภาคอาเซียน และรวมผลักดันนโยบายจากระดับพื้นที่ โดยถือเป็นภารกิจร่วมของจังหวัดสงขลา
การลงปริญญาปริญญาครั้งนี้ เราคิดว่าเป็นความรู้สึกที่ดีของชาวบ้าน เพราะว่าหลายภาคส่วนที่ว่ามาลงปริญญาครั้งนี้ ซึ่ง ยังไงมึงก็ผู้ว่า หรือว่า กรมทรัพยากรตรงนี้ คือเป็นความรู้สึกที่ดีของชาวบ้าน ที่ได้มารักมาดูช่วยกันดูแลทะเล สวนชาวบ้านก็ทำมาตลอด แต่ว่าไม่ได้ยืนยันจากภาครัฐ ตอนนี้ภาครัฐก็เข้ามาร่วมมือกับชาวบ้านเลย
ตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ยังได้ลงนามในปฏิญญานั้น ทางสวนจังหวัด ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่ ประมงอำเภอ อบต.หน้าทับ อบต.ตลิ่งชัน อบต.สะกอม โรงพยาบาลจะนะ สมาคมรักทะเลไทย ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน และเครือข่ายรักทะเลจะนะ เพื่อยืนยันความร่วมมือที่จะทำงานไปด้วยกัน
ชุมชนได้ร่วมมือกัน ในการที่จะปกป้องแล้วก็รักษาอนุรักษ์และฟื้นฟู ทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเลของพื้นที่แห่งนี้ไว้ให้คงอยู่คู่กับพื้นที่แห่งนี้ตลอดไป
แต่ละคนต่างมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป แต่การสร้างความเข้าใจและนำไปสู่ความร่วมมือที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน คือการทำให้ทะเลจะนะได้รับการดูแลให้เป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญในพื้นที่ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการดูแลสมบัติส่วนรวมที่เป็นของทุกคน นักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน อำเภอจะนะจังหวัดสงขลารายงาน